สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 ครับผมเนาะก็วันนี้ เดี๋ยวเหรียญ <laughs> เดี๋ยวผม เอามาทีหลังเนาะขออภัยครับเหรียญนะครับสำหรับ รุ่น ปู่เจ้าสมิงนะครับผมเนาะ บันดาลทรัพย์เนาะ แม่นบ่วะ <laughs> ต้องขออภัยแป๊บหนึ่งพอดีติดงานครับติดงานก็ติดงานมันหลายๆอย่างนะครับก็คลิปก็อาจจะ มีกระหยิบกระหย่อมนะครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้กำลังติดงานนะครับผมติดภารกิจอันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเนาะก็เทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์ตอนนี้ก็1,000 กว่าคนนะครับ 1,300 1,400 แล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่กด กระดิ่งกดติดตามให้ผมนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับผมเนาะ บรมครูปู่เจ้าสมิงพรายนะครับปางปาฏิหาริย์นะครับ นี่ครับเนาะชื่อนะครับชื่อเป็นปางเขาเรียกว่าปางนะครับเขาเรียกว่าเป็นปางปาฏิหาริย์นะครับผ้ายันนะครับผืนละ300 บาทผืนละ300นะครับ300 บาทนะครับเดี๋ยวเขียนราคาให้นะครับผมเนาะ <laughs> ปากกาใส่เนาะ ก็กราบขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งนะครับแล้วก็ไอ้ วิธีไว้ใจน้องนะครับสำหรับลูกค้าแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับพอดีเร่งรีบไปหน่อยนะครับกราบขอบพระคุณ พี่บี้พี่เกิดนะครับเสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋ที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับน้องก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็กราบขอบพระคุณสำหรับสายบุญนะครับพี่เดชาพี่ จิรศักดิ์นะครับพี่ ภัคพลนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ไว้ใจน้องนะครับผมเนาะที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับผมก็วันที่18เป็นวันที่17เป็นวันเกิดหลวงพ่อนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเดือนกันยาวันที่17เป็นวันคล้ายวัน เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นไอ้นี่เนาะครับต้องกราบขออภัยที่พูดผิดเนาะครับเอาเป็นตรงๆตัวเนาะ เป็นวันเกิดหลวงพ่อนะครับผมเนาะก็วันที่17แต่เขาจะจัดวันที่18นะครับซึ่งวันที่18ก็จะเป็น น่าจะเป็นยกช่อฟ้านะครับแต่ที่ผมลงไปนะครับผมเนาะต้องกราบขออภัยนะครับในข้อมูลนะครับอาจจะ อันนี้เล็กน้อยนะครับแต่ก็ขอเชิญร่วมงานนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับอยู่วัดสังขปรีดีนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับสามารถเดินทางมาได้นะครับใครที่มาช่วยงานหรือร่วมงานนะครับเอาเต็นท์มาด้วยก็มานอนวัดก็ได้นะครับผมเนาะนอนวัดมีสถานที่กางเต็นท์นะครับชมหมอกชมบรรยากาศในวัดนะครับ <laughs> ได้ครับได้ครับไม่ว่าจะเป็นงานไหว้ครูนะครับถ้าใครไม่มีที่พักก็เอาเต็นท์เอาอะไรมาก็ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยว โทรหาผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อทีมงานนะครับให้จัดสรรปันส่วนให้ที่พักให้นะครับหาที่พักให้เรื่องแต่ว่ารีสอร์ทเนี่ยผมไม่หาให้ไม่ได้นะครับแต่ว่าผมถ้าหานอนในวัดก็ได้นะครับสำหรับเอาเต็นท์มาด้วยนะครับเอาเต็นท์มาด้วยนะครับเอาเต็นท์มาด้วยสำหรับงานไหว้ครูนะครับก็อยู่ร่วมกันด้วยกันทั้งวันก็ได้ช่วยงานก็ได้ครับผมเนาะซึ่งงานไหว้ครูเร็วๆนี้นะครับออกพรรษานี้นะครับเดี๋ยวดูวันดูอะไรก่อนนะครับก็มาช่วยร่วมงานกันได้นะครับโอ้3 นาทีละ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ผมเนาะก็ติดต่อมาได้นะครับ งบมากงบน้อยก็ไม่สำคัญครับ สอบถามกันได้นะครับ สอบถามได้นะครับ เปิดใจให้กันหมดนะครับ ผมเนาะ <laughs> เปิดใจกันหมดนะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับเนาะ ชิ้นเดียวของชิ้นเดียวนะครับ50 บาท60 บาท150 200ก็ส่งให้ได้นะครับ ผมเนาะขอแค่มีค่าส่งนะครับ ถ้าอันถูกๆนะครับ ผมเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าอันนี้ก็300พร้อมส่งนะครับ300 บาท300พร้อมส่งนะครับต่อ1ผืนนะครับ ต่อ1ผืนนะครับ ต่อ1ผืนนะครับ ถ้าเป็นคู่เดี๋ยวค่อยคุยราคากันนะครับ ถ้าเอา2ผืนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากติดต่อผมนะครับ add ไลน์มานะครับ อันนี้สแกน QR code นะครับ ถ้าสแกนไม่ติดก็ค้นหาเบอร์โทรนะครับ หรือบันทึกเบอร์โทรเบอร์นี้ไว้นะครับ ผมเนาะ บันทึกไว้นะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่โทรมานะครับ โทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ อันนี้เลขบัญชีผมนะครับ จดไว้ก็ได้นะครับ เลขบัญชีผมนะครับกสิกรไทย อันนี้ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับ ชื่อนามสกุลผมนะครับ ผมเนาะ อันนี้ก็ชื่อผมนะครับ ผมเนาะ <laughs> ชื่อผม อันนี้ไลน์ผมนะครับ ถ้าใครสแกนไลน์หรือค้นหาเบอร์นะครับ ถ้ามันเด้งนะครับ อันนี้ของผมนะครับ อันนี้จะเป็นรูปปู่ฤาษีนะครับ นี่ครับ จำไว้ครับ เด็กวัดนะครับ 888 ข้างหลังนะครับ ผมเนาะสำหรับ ไลน์ติดต่อผมนะครับ โอ้5 นาทีนะครับ ผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ปางเดี๋ยวเหรียญเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวน่าจะถ้ามีเวลาตอนเย็นเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอนเย็นครับ ตอนนี้อันนี้ก็11 โมงแล้วนะครับ ผมพอดีผม ติดธุระหลายอย่างนะครับ ผมเนาะก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ผมเนาะอันนี้บรมครูปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ปางปาฏิหาริย์นะครับ เป็นปางที่ท่านแสดง อิทธิฤทธิ์นะครับ มีฤทธานุภาพสูงยิ่งนะครับ มีทั้งหมด6กรนะครับ แต่ละกรมีความหมายนะครับ มีทั้งหมด6กรนะครับ เห็นเนาะอันนี้มีตาประทับวัดนะครับ ผมเนาะซึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ ผมเนาะเป็นประธานพิธีนะครับ แต่ปลุกเสกอยู่ วัดสว่างโสพลนะครับ วัดสว่างโสพลนะครับ บูชาครูหนึ่งนะครับ บูชาคุณ บูชาครูนี่ครับเห็นไหมบูชาครูหนึ่งบูชาคุณนะครับ ผมเนาะอันนี้ตาประทับวัด สว่างโสพลนะครับ วัดสว่างโสพลนะครับ ซึ่งมี2สีสีขาวกับสีแดงซึ่งไม่มากนะครับ ไม่มีไม่กี่ผืนนะครับ ซึ่งไม่ได้แจกในงานนะครับ รู้สึกว่าไม่ได้แจกนะครับ แจกนี่จะเป็นเหรียญแจกต่างหากนะครับ จะเป็นเหรียญ ชนวนนะครับ พอดีผมไม่มีเลยเหรียญแจกตอนนี้เหรียญที่แจกในวัดนะครับ แจกอันนี้ผมไม่มีของแจก <laughs> ผมไม่มีของแจกซึ่งอันนี้ก็มียอดนะครับ ตามเหรียญก็จะมีตอนนี้ผมมีเหรียญมีเนื้อเงิน เอามีเนื้อเงินเนื้อสัตตะนะครับ สัตตะยาเหลืองนะครับ มีสัตตะลงยาเหลือง มีปอกลูกปืน มี ทองแดงนะครับ มีนวะลงยาเขียว มี ซาตินนะครับ มีซาติน ครับผมเนาะ มีซาติน ก็มีตามนี้ครับเนื้อเดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้า อันนี้เรามาคุยกันถึงผ้ายันก่อนนะครับ อันนี้ผ้ายันเป็นผ้าแดงดิบกับผ้าขาวดิบนะครับ ซึ่งบางครูบางอาจารย์ก็ใช้ผ้าแดงดิบนี่เป็นผ้าแดง ที่ มันเป็นผ้าแดงมีความหมายนะครับบางอาจารย์ก็ใช้ผ้าผืนสีแดงนะครับผ้าดิบสำหรับเขาเรียกว่าอะไรสำหรับพานไหว้ครูอะไรต่างๆนะครับผมเนาะซึ่งอันนี้ก็เหตุผลนี่อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม <laughs> ก็ตามนี้เนาะใช้ผ้าดิบเนาะ <laughs> ผ้าใหม่พูดง่ายว่าผ้าใหม่นะครับไม่ใช่ผ้าเก่านะครับซึ่งอันนี้ก็อักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับซึ่งเป็น ของ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผมเนาะปู่เจ้าซึ่งเป็นหน้าเสือแต่ละกรจะมีความหมายนะครับแต่ละกรแต่ละมือนะครับแต่ละมือแต่ละ จะมีความหมายนะครับเดี๋ยวก็อันดับแรกก็จะมี ครูบาอาจารย์นะครับที่ร่วมปลุกเสกก็คือหลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับฉันทสาโรนะครับวัดสังขปรีดีจังหวัดขอนแก่นนะครับเทพเจ้าแห่งเสือหัวขาดนะครับผมเนาะณตอนนี้ครับโด่งดังในเสือหัวขาดก็มีหนึ่งเดียวนะครับในประเทศไทยที่ดังนะครับแต่ก็มีอาจารย์อื่นอยู่นะครับที่สักนะครับสายเสือหัวขาดท่านเป็นประธานพิธีนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นครูใหญ่ในการปลุกเสกนะครับซึ่งปู่เจ้าสมิงพรายนะครับท่านก็ เป็นสายใน ของท่านด้วยนะครับท่านเป็นบรมครูของ หลวงพ่อไฉนด้วยนะครับผมเนาะท่านที่สองก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพันนะครับผมเนาะหลวงพ่อพัน อันนี้หลวงพ่อพัน ประภาโสนะครับอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่ใช่สายก็ต้องกราบขออภัยหลวงพ่อพันด้วยนะครับที่ผมไม่มีข้อมูลนะครับผมเนาะก็หลวงพ่อพันประภาโสนะครับถ้าอ่านผิดประการใดต้องขออภัยนะครับท่านที่สามพระเดชพระคุณนะครับ พระมหาท่านโขงนะครับผมเนาะเขาเขียนไว้อย่างนี้เนาะครับผมเนาะ <laughs> ผมก็ขออ่านตามอันนี้เนาะครับตามรายละเอียดตามนี้นะครับผมเนาะ อันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ พระอาจารย์โขงนะครับพูดง่ายแห่งเมืองร้อยเอ็ดนะครับปิยธรรมโมนะครับแห่งเมืองร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็พระครูปลัดปิยนัทนะครับผมเนาะวัดสว่างโสพลนะครับผมเนาะซึ่ง ในเป็นเจ้าอาวาสมั้งนะครับวัดสว่างโสพลซึ่งท่านก็รับสัก แล้วก็มีแก้บอกแก้บนแก้คุณไสยอะไรต่างๆนะครับในทางในอยู่วัดนั่นนะครับผมเนาะก็ถ้าท่านใดมีอะไรอยากปรึกษาดูดวงก็เข้าไปดูได้นะครับผมเนาะแต่ว่าน่าจะมีอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับผมเนาะนุ่งขาวห่มขาวดูให้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับอะไรต่างๆนะครับผมเนาะสำหรับการสักยันต์ก็เป็นลูกศิษย์นะครับหลวงพ่อท่านสักไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับผมเนาะก็ติดขัดหลายๆอย่างนะครับผมเนาะในละแวกระวังทางสังคมทาง <laughs> หลายๆอย่างนะครับทางสังคมทางอันนี้ก็อันนี้นะครับผมเนาะมันก็มีแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับแต่มีอาจารย์สักอยู่นะครับซึ่งเป็นอาจารย์สักอาจารย์หนิงกับอาจารย์แม็กนะครับที่เป็นฆราวาสนะครับที่สักอยู่ในวัดนะครับสังฆปีดีนะครับผมเนาะก็พระอาจารย์ ปิยนัทนี่ก็จะมีอยู่นะครับผมเนาะแล้วก็พระอาจารย์อาจารย์โบลีนะครับอาจารย์โบลีนะครับผมเนาะยอดวิชาหนุนดวงค้ำดวงนะครับพลิกชะตาพลิกชีวิตนะครับเมตตามหาเสน่ห์นะครับผมเนาะอาจารย์โบลีนะครับแล้วก็ ฤาษีอริยมุนีนะครับ อาจารย์เสกสรรนะครับผมเนาะอาจารย์เสกสรรนี่อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับ อาจารย์เสกสรรนี่อันนี้สายตรงของหลวงปู่หงนะครับหลวงปู่หงผมว่าอยู่ทำไมมวลสารหลวงปู่หงอยู่กับท่านเยอะแยะนะครับหลายๆอย่างนะครับ ผมเนาะท่านรู้เกี่ยวกับคือท่านทั้งอุปถากนะครับ แล้วก็ท่านเป็นหลานนะครับ ที่สำคัญท่านเป็นหลานของหลวงปู่หงนะครับ และ เป็นผู้สืบทอด พุทธคมต่างๆนะครับ จากหลวงปู่หงนะครับ คือน่าจะใกล้ชิดนะครับ เป็นหลานนะครับ เป็นลูกหลานหลวงปู่หงเลยนะครับ ผมเนาะสายหลวงปู่หงโดยตรงนะครับ อาจารย์เสกสรรนะครับ อาจารย์ฤาษีภูชิตนะครับพรหมเทวานะครับ อาจารย์เสือขาวนะครับ ศิษย์เอก ของหลวงพ่อไฉนนะครับ อีกท่านหนึ่งที่อยู่โคราชนะครับ ที่ผมเคยพูดเป็นบางครั้งบางคราวในบางคลิปนะครับ ผมเนาะแล้วก็ อาจารย์แจ็คนะครับ อาจารย์แจ็คสอพยัคฆ์ดำนะครับ อาจารย์เสือดำนะครับ อาจารย์เสือดำศิษย์เอกหลวงพ่อไฉนอีกท่านหนึ่งนะครับ ทั้งสอนท่าน ท้ายนี่ก็จะเป็น ลูกบุญธรรมของหลวงพ่อนะครับ ผมเนาะลูกบุญธรรมของหลวงพ่อนะครับ ที่ซึ่งสืบทอดสายวิชาเสือหัวขาดของท่านมา ก็น่าจะหลากหลายวิชา แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าท่านไหนจะสักเสือตัวไหนได้มั่งนะครับ ต้องลองไปถามดูนะครับ ลองไปถามดู แล้วก็ท่านที่9นะครับ มีเกจิอาจารย์9ท่านก็เป็น ฤาษีคัมภีร์นะครับ สายเสน่ห์สายเมตตานะครับ สายหนุนดวงค้ำดวงนะครับ รวยทางเดียวนะครับ ก็เป็น โด่งดังใน TikTok โด่งดังใน หลายๆทางนะครับ บาง คนขายหมู่บ้านขายอะไรไม่ออกหมู่บ้านน้ำท่วมอย่างเงี้ยติดอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยครับพอดีลูกค้าไปเห็นแล้วน้ำท่วมขายไม่ออกอะไรเงี้ยครับผมเนาะก็ลงทุนกับ อาจารย์ฤาษีนะครับไหว้ครูนะครับ ก็ซึ่งค่าตัวอาจารย์ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ ผมแต่ก็เสียส่วนมากก็เสียค่ารถนะครับ ค่ารถกับค่าไหว้ครูนะครับ ตามสูตรตามตำรับของท่านนะครับ อาจจะบางคนว่าอาจจะแพงก็มันเป็นสูตรของใครของมันนะครับ ตามตำรับวิชาของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ผมเนาะมันอันนี้ ไม่ได้นะครับ ผมเนาะ <laughs> อันนี้ก็ผมก็มันก็จะมีคาถานะครับรบกวนถ้าพี่ท่านไหนอยากได้นะครับคาถานี่ครับเนาะสำหรับท่านใดมีวัตถุมงคลนะครับ บูชานะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนี่ครับเนาะนี่ครับคาถาตามนี้นะครับ จดไว้นะครับนี่ครับ อันนี้คาถาปู่เจ้าสมิงพรายด้านล่างนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งย่อหน่อยนึงย่อหน่อยนึงนะครับ นี่ครับโอมกูจะครอบฟ้าและแผ่นดินนะครับ กูจะครอบอันนี้เป็นคาถาของ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ บูชาปู่เจ้าสมิงพรายนะครับวันนี้ครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรตั้งอธิษฐานจิตเก่า ครูท่านนะครับสำเร็จทุกประการนะครับ ให้หาหมาก1ชุดนะครับ หรือ5คำนะครับ บุหรี่5มวนดอกไม้5คู่นะครับพวงมาลัยก็คือขัน5นะครับ ผมเงินอีก26 บาทนะครับ ใส่พาน หรือจานนะครับนำไปวางไว้นะครับ ผมเนาะนำไปวางไว้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ผมเนาะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านอยู่บ้านเลขที่อะไรนะครับ ผมเนาะขออัญเชิญนะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ปกปักรักษาข้าพเจ้าหรืออะไรขอให้ลูกอันนั้นนั่นนี่นะครับ ก็ว่าไปนะครับ ผมเนาะก็โอ้12 นาทีแล้วอันนี้เรามาพูดถึง ก้อนแต่ละก้อนนะครับของท่านมี6ก้อนนะครับอันนี้ปาง ปาฏิหาริย์นะครับเป็นปาง ที่ท่านแสดงอิทธิฤทธิ์นะครับฤทธานุภาพสูงนะครับผมเนาะก็แสดงคล้ายๆว่า ปลดปล่อยพลังออกมานะครับคือสูงที่สุดนะครับก็จะมีทุกอย่างนะครับผมเนาะก็จะมีอันนี้ครับ กระดูกมีอะไรนะมี กงจักรมีอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดนะครับ <laughs> อันดับแรกนะครับก้อนแรกนะครับหัวกะโหลกนะครับผมเนาะอันนี้หัวกะโหลกนะครับ ก็เปรียบเสมือนนะครับท่านคือผู้คุมของเหล่าวิญญาณนะครับ ท่านมีเหล่าวิญญาณ ผีในป่าไอ้ผีตามป่าช้านะครับตามที่สถานที่ต่างๆที่ผมเคยพูดไว้นะครับผมเนาะว่าเป็นบริวารของท่านนะครับผมเนาะก็เปรียบเสมือนว่าทุกไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นที่ป่าที่เขาหรือที่ ในบ้านในเมืองนะครับที่มี เขาเรียกว่า มีผู้ผีนะครับผู้มีผู้ผีมี อะไรต่างๆก็คือท่านจะเอามาเป็นบริวารหมดครับก็เป็นบริวารนะครับสืบก็เป็นบริวารของท่านนะครับผมเนาะที่สามารถบังคับวิญญาณให้เป็นบริวารนะครับรับใช้คอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้สามารถไปดลจิตดลใจคนให้นำทรัพย์สินเงินทอง มาให้ดลจิตดลใจให้คนรักคนหลงนะครับให้เกิดเป็นเสน่ห์นะครับทั้งเสน่ห์ทั้ง เมตตาทั้ง ปกปักรักษาไม่ให้คนคิดร้ายนะครับพูดง่ายนะครับไม่ให้คนคิดร้ายก็คือไปดลจิตดลใจนะครับผมเนาะไปดลจิตดลใจถ้าบางคนคิดร้ายปุ๊บก็ ให้เขากลับกลายไปดลจิตดลใจว่าไม่ถือสาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับถ้าใครค้าขายขายของนะครับก็ไปเรียกลูกค้าเข้ามานะครับผมเนาะ นี่ครับ ก็ ไม่ให้อันนี้นะครับผมพูดง่ายเนาะสองนะครับก้อนที่2อันนี้อันแรกนะอันที่2นี่จะเป็นพระคัมภีร์นะครับพระคัมภีร์อันนี้พระคัมภีร์นะครับเขียนตรงนี้โอ้มียันมีอะไรต่างๆนะครับครบสูตรตามตำรับตำรานะครับมีพระคัมภีร์นะครับเปรียบเสมือน ดังท่าน ประสานประสิทธิ์นะครับสัพพวิชาให้แก่ ศิษย์และผู้ศรัทธานะครับผู้ที่บูชานะครับหรือได้ไปบูชานะครับหรือผู้ที่ศรัทธาในจิตใจแล้วนะครับให้คงความขลังอยู่เสมอนะครับไม่ให้เสื่อมคลายความขลังนะครับผู้ใดเรียนทางด้านมหาเสน่ห์หรือผู้ใดมีรอยสักนะครับผู้ที่ชื่นชอบมีไว้ติดตัวก็จะดีมาก <laughs> อันนี้เขาเขียนตามนี้นะครับก็คือพูดง่ายว่ามีพระคัมภีร์ก็คล้ายๆว่า สรรพวิชาต่างๆไม่ว่าเราจะสักยันต์หรือจะห้อยเหรียญหรือจะห้อยอะไรคือตามบ้านเราเขียนยันต์อะไรต่างๆก็จะไปเสริมไปหนุนไปเสริมไปอันนี้ ให้ดีทวีคูณเป็นคูณ2คูณ3คูณ10นะครับบางทีบางครูบาอาจารย์ เรามีครูบาอาจารย์อื่นๆนะครับที่มีเขียนยันเจิมร้านเจิมประตูบ้านให้อะไรเงี้ยครับผมเนาะก็จะแก้อาถรรพ์แก้อะไรได้ให้เสริมจากดีไปแล้วก็ให้ดีเป็นดีทวีคูณไปอีกนะครับยอดขายอาจจะได้เดือนละล้านอาจจะกลายเป็น2ล้าน3ล้าน4ล้านอาจจะ5ล้านอะไรอย่างเงี้ยครับร้านไหนเงียบๆนะครับเอาไปติดร้านติดบ้านติดเรือนแก้ แก้ปัญหานี้ได้นะครับ หรือเป็นทางสามแพร่งสี่แพร่งนะครับ ไม่ต้องกลัวครับยิ่งเป็นทางสามแพร่งเนาะบริวารท่านยิ่งเยอะนะครับผมเนาะบริวารท่านยิ่งเยอะก็ยิ่งโดนจิตโดนใจนะครับ ก็จะเป็นอันนี้อีกนะครับผมเนาะ ก็กรที่สาม สือวัชระเลยครับเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนนะครับ วัชระนะครับ น่าจะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ <laughs> ต้องขออภัยนะครับน่าจะเป็นอันนี้นะครับ หรือไหนสักอย่างนะครับกรที่3นี่เป็น อาวุธแห่งสายฟ้าฟาดนะครับ น่าจะเป็นอันนี้มั้งนะครับ ผมเนาะให้เป็นอันนี้นะครับ วัชระใช่ไหมนะครับ เนาะถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนี่ครับ ข้อที่3นะครับผมเนาะเป็นอาวุธ แห่งสายฟ้าฟาดนะครับ มีอำนาจในการ สะกดสิ่งชั่วร้ายนะครับ ช่วยขจัดความทุกข์ความอัปมงคลนะครับเสนียดจังไรที่มันไม่ดีนะครับ หรือ พวกทางสามแพร่งสี่แพร่งอะไรต่างๆ ที่ว่ามันไม่ดีเข้ามานะครับ หรือจะเป็นหัวโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะช่วยคุ้มครองปกปักรักษานะครับ จากพยันอันตรายทั้งปวงนะครับ ให้ทุกเรื่องราว ก็จะเป็นเกิดประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ และทำอะไรก็ให้ง่ายขึ้นนะครับผมเนาะ แล้วก็กรที่4นะครับ ถือแก้วสารพัดนึกนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ <laughs> เป็นกลมๆนะครับ ถือแก้วสารพัดนึกนะครับ เป็นแก้วที่ทรงอานุภาพนะครับ ทางด้านความสำเร็จดั่งใจนะครับ ก็คือเรานึกคิดอะไรก็ให้ได้นะครับ วันนี้นึกคิดว่าอยากได้ลูกค้าสักขายก๋วยเตี๋ยวอยากขายสัก100ชามอะไรเงี้ยอาจก็จะครบ100ชามนะครับ ก่อนบ่ายสามนะครับบ่ายสี่มีธุระอะไรเงี้ยอยากเก็บร้านสักบ่ายสามอะไรเงี้ยก็นึกคิดก็จะให้มันง่ายขึ้น อาจจะเป็น น่าจะ หมดอาจจะบ่ายสามครึ่งก็ได้เลทๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ครูบาอาจารย์ก็ช่วยหนุนนำอะไรเงี้ยครับผมเนาะก็คิดอะไรก็จะให้แบบง่ายๆนะครับ อาจจะไม่เป๊ะนะครับ ก็แล้วแต่เขาเรียกว่าถ้าไม่เกินกรรมนะครับ ถ้าไม่เกินกรรมนะครับผมเนาะอันนี้สีแดงนะครับ มี2สีครับสีแดงกับสีขาวนะครับ แล้วหมึกจะเป็นสีทองนะครับ ทั้งคู่หมึกจะเป็นสีทองทั้งคู่นะครับ อันนี้ แก้วสารพัดนึกนะครับผมเนาะ กรที่5นะครับ ถือประคำอันนี้ประคำนะครับ อันนี้ประคำคือความหมายคือ สัตตาอาคมคาถาสัพพวิชาทั้งปวงนะครับ ผู้ที่ จะเล่น ไสยเวทนะครับ หากได้บูชาท่านนะครับ ส่วนมากไสยเวทส่วนมากจะเป็นปู่เจ้าสมิงพรายอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะสายวิชาใดนะครับ ส่วนมากนะครับสัพพวิชาต่างๆ ส่วนมากก็จะมาจากทาง ของปู่เจ้าสมิงพรายอยู่แล้วนะครับ ผมเนาะก็ถือว่าเป็นประคำเป็น คาถาอาคมต่างๆนะครับ ผมเนาะ ช่วยส่งเสริมทางด้านแรงครูนะครับ ให้แรงครูให้แรงอาคมของครูที่ เสกที่เป่าที่อะไรต่างๆนะครับ ให้ดีทวีคูณขึ้นนะครับ ผมเนาะด้วยอาถรรพ์แรงครูนะครับ วิชาปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ท่านคือครูมนนะครับ ท่านคือครูมนแห่งจักรวาลนะครับ ที่มีความเก่งและโดดเด่นมากที่เรียน ที่เรียนวิชาอาคมมักจะ ถือท่านเป็นครูบาอาจารย์นะครับผมเนาะส่วนมากก็จะเป็นที่ หลักๆส่วนมากที่เป็นครูบาอาจารย์ใหญ่นะครับที่ท่านไหนที่เรียนสรรพวิชานะครับทางด้านเลขยันต์ต่างๆนะครับผมเนาะก็อักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับก็จะให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็จะให้เกิด ไอเขาเรียกว่าถ้าใครสักยันต์หรืออะไรเงี้ยครับก็จะให้มันมีทวีคูณนะครับเพิ่มฤทธิ์เพิ่มเดชอะไรทวีคูณนะครับผมเนาะ ก้อนที่6นะครับถือ โถน้ำอมฤตนะครับอันนี้โถน้ำอมฤตนะครับอันนี้โถน้ำอมฤต โถน้ำศักดิ์สิทธิ์ เปรียบเสมือนน้ำที่สามารถพลิกพื้นชะตาชีวิตนะครับผู้ที่ถือครอบครองเหรียญนี้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือผ้ายันนะครับผมเนาะ ก็สามารถคล้ายๆว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับน้ำวิเศษนะครับผมเนาะที่ชะล้างความสิ่งชั่วร้ายความไม่ดีนะครับความอัปมงคลนะครับความหม่นหมองความอะไรของเราออกไปนะครับผมเนาะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใหม่ให้ของใหม่เข้ามานะครับผมเนาะอันไหนที่ไม่ดีผีจับไหลผีเกาะแขนผีเกาะขาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันไหลออกไปครับผมเนาะก็เปรียบเสมือนนะครับผมเนาะก็ทำน้ำมนต์ก็ได้เป็นเหรียญทำน้ำมนต์เอาอันนี้ไปแกว่งน้ำในขันนะครับแล้วก็ไปเทใส่ในอ่างอีกทีนึงนะครับผมเนาะแล้วก็ทำน้ำมนต์ก็ได้นะครับผมเนาะขอครูบานะครับจัดตามที่ผมได้กล่าวข้างต้นไว้นะครับก็จะมีธูปเทียนอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวถ้าผมอันนี้เหรียญเดี๋ยวผมจะเอามาอีกรอบนึงนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ก็ สามารถพลิกพื้น <coughs> ชะตาชีวิตครับขออภัยครับ <coughs> ถือครอบครองเหรียญนะครับเช่นแม้แต่ดวงตกนะครับดวงตกดวงอับดวงตกอับนะครับทาง ก็นำน้ำ อมฤตนี้จะช่วยชุบชีวิตนะครับและ พลิกฟื้นเกณฑ์ชะตาชีวิตให้ดีขึ้นนะครับร้ายกลับกลายเป็นดีนะครับผมเนาะก็ลองถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองหม่นหมองหรือตัวเองดวงตกดวงอะไรก็ลองทำน้ำมนต์ดูนะครับทำน้ำมนต์ดูนะครับเอาผ้ายันหรือเอาเหรียญก็ได้ไปแช่นะครับผมเนาะ ไปแช่ก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็เคยทำนะครับผมก็เคยทำนะครับเอาเหรียญ ปู่เจ้าสมิงพรายแล้วก็เหรียญไอ เหรียญพยัคฆ์ เหรียญพยัคฆ์โอ้ลูกค้าโทรมาเดี๋ยวต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้รับสายนะครับลูกค้านะครับผมเนาะ ก็นี่ครับลูกค้าโทรมาจริงๆนะครับผมเนาะเดี๋ยวต้องขออภัยเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับพอดีทำคลิปอยู่นะครับผมเนาะ <laughs> ก็ เป็นน้ำที่ดีนะครับชะล้างสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายนะครับเราสามารถทำน้ำมนต์นะครับก็ บางคนนะครับเคยเกิดปาฏิหาริย์นะครับทำน้ำอมฤตนะครับผมเนาะสามารถทำคนตายแล้วฟื้นนะครับพลิกคล้ายๆว่าพลิกดวงนะครับพลิกดวงนะครับผมเนาะพลิกดวงพลิกชะตาชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผ้ายันนะครับผมเนาะก็ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับการปลุกเสกนะครับวิธีการปลุกเสกนี้ครับข้อมูลนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะ เอามาคุยเรื่องเหรียญนะครับพอดีอันนี้21นาทีแล้วนะครับพอดีผมก็ติดงานนะครับรีบติดงานเดี๋ยวผมเอามาให้นี่ครับอันนี้การเสกเขาเรียกว่าอะไร การเสกในพิธีนะครับเอาเขาเรียกสัพพวิชาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ พยันบังคับวิชานะครับให้เกิดประสิทธิภาพให้เกิดผลนะครับไม่ให้เสื่อมคลายนะครับหัวใจยันนารายณ์พลิกแผ่นดินก็คือพลิกร้ายกลายกลับกลายเป็นดีนะครับพลิกจนให้รวยนะครับพลิกรวยให้รวยโคตรๆนะครับผมเนาะ <laughs> พระยันประจำตัวครูบาอาจารย์ครับผมเนาะก็คือ ท่านไหนที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับท่านที่ทุกท่านนะครับเพราะว่าท่านมีบารมีสูงนะครับท่านมี คนเคารพศรัทธาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็น ยันที่ดีนะครับผมเนาะยันที่ดีแล้วก็ท่านเป็นยันทุกอย่างนะครับก็สังเกตดูว่ามันไม่ง่ายนะครับที่บางคนบางท่านที่อยากจะให้คน ไปบูชาตัวเองไปเขาเรียกว่าอะไรไปบูชาตัวเองไปทำอยู่ดีตั้งสำนักเองบางคนก็โด่งดังบางคนก็ไม่โด่งดังนะครับบางทีมันก็อยู่กับบุญบารมีเราด้วยนะครับผมเนาะก็ ถ้าท่านบุญบารมีไม่เยอะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นครูบาเป็นครูบาอาจารย์คนไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งท่านประพฤติปฏิบัติตัวดีนะครับท่านอีกอย่างหนึ่งแล้วก็บารมีท่านก็เยอะนะครับผมเนาะก็หลายๆอย่างนะครับผมเนาะพยัน อำนาจพญาเสือนะครับนี่ครับพระเดชตบะนะครับเสริมตบะอำนาจบารมีนะครับแล้วก็คุมบริวารนะครับผมเนาะ22แล้วโอ้ยจะเหมือนวะเนาะ <laughs> มหาลำสายนะครับ โกรธไม่ลงนะครับทำให้คนจิตใจอ่อนเราพูดอะไรเขาก็จิตใจอ่อนนะครับผมเนาะเราด่ายังไงก็ให้เขาจิตใจอ่อนนะครับอาจจะถ้าร้านค้าก็เราด่าเราพูดไม่เพราะนะครับเขาก็อาจจะเข้าฟังคล้ายๆว่าเข้าหูฟังเข้าใจเราอะไรอย่างนี้ครับประมาณนี้นะครับให้ค้าขายดีนะครับผมเนาะก็จะมีสาริกาตัวผู้ตัวเมียนะครับ จตุธาตุนะครับผมเนาะ มหาวิเศษนะครับของโบราณนะครับผมเนาะทั้ง108ทั้ง1ตัวนี่เทียบเท่ากับ108ประการนะครับผมเนาะทั้ง7ตัวนะครับแต่ละตัวนี่ทำเทียบเท่ากับ108ประการนะครับยอดศิลป์นะครับ หัวใจเกาะเพชรนะครับผมเนาะเมตตาปิโยนะครับมหาอุดนะครับ พระเจ้าค้ำดวงนะครับอันนี้พระเจ้าค้ำดวงหนุนดวงนะครับก็ดีนะครับผมเนาะเรียกจิตเรียกใจนะครับผมเนาะ พุทธมวลโลกนะครับป้องกันคุ้มครองชนะ16ทิศนะครับผมเนาะ พระพุทธเจ้าชนะมารนะครับอันนี้ก็สุดยอดนะครับใจกล้าเนาะร้อยคุณนะครับใช้ได้สารพัดนึกนะครับผมเนาะหัวใจครูปู่เจ้านะครับมหากันมหาสะท้อนนะครับอันนี้สะท้อนกับใครคิดร้ายหรือใคร เขาเรียกว่าอะไร ใช้เวทใช้พระเวทพระมนต์เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ คนไอ้นี่กลับนะครับผมเนาะบางทีโดนของเขาเล่นของใส่อะไรเงี้ยครับก็สะท้อนกลับได้นะครับให้กลับไปหาเขาหรือเขาคิดร้ายพูดง่ายแล้วเขาทำร้ายเราก็ให้สะท้อนกลับไปอะไรครับยอดพระศรีวลีนะครับผมเนาะหัวใจ นิพพาน สูตรนะครับใช้ทางปลุกและเรียกผูกขับไล่พูดผีปีศาจได้นะครับผมเนาะก็เทียบเท่ากับอันเนี้ยเราเอาไปตั้งอยู่บ้านอยู่ร้านนะครับก็ บริวารเรามีเพียบเลยรอบบ้านเรานะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเขาไม่ได้มาทำร้ายเรานะครับเพราะเขามาเคารพศรัทธาของปู่เจ้าสมิงพรายเขาเป็นบริวารเทียบเท่ากับ เราเป็น อันนี้นะครับเขาก็เป็นบริวารเรานะครับซึ่งเวลาเราได้อะไรเราขออะไรถ้าได้แล้วเราก็ ทำบุญนะครับทำบุญให้ปู่เจ้าทำบุญให้พ่อให้แม่ให้อะไรต่างๆนะครับครูบาอาจารย์นะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นบริวารทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสังเกตเวลาเราถวายสังฆทานนะครับบริวารทั้งหลายเหล่านี้นะครับเห็นไหมนะครับก็จะมีคำคำนี้ด้วยนะครับผมเนาะก็คือถ้าบางสิ่งบางอย่างเราก็ได้เพราะบริวารเราก็มีนะครับผมเนาะก็ เราก็ ทำบุญด้วยนะครับผมนี่ครับกระทำเราไม่ถูกนะครับก็คือบางคนกระทำทางเสน่ห์อะไรลงของลงอะไรใส่เราอะไรเงี้ยครับก็สะท้อนกลับหรือ ไม่ให้โดนตัวเรานะครับผมเนาะก็เป็นเกราะเพชรเกราะอะไรก็คุ้มครองดีนะครับ แคล้วคลาดนะครับสารพัดนึกสารพัดดีนะครับผมอันนี้นี่ครับครูบาอาจารย์นะครับทั้ง 4 5 6 7 8 9ครับ9ท่านนะครับที่หลักๆนะครับที่ปลุกเสกนะครับผมเนาะก็มีสายเกจิทั้งนั้นเลยนะครับสายสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเนาะซึ่ง เป็นสาย สุดยอด ทุกท่านทุกคนนะครับผมเนาะบางท่านบางคนอาจจะไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า บางทีเราก็อาจจะไม่ได้ศึกษาทางด้านนี้นะครับผมเนาะก็ มันก็มีครูบาหลายอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แจ้ หลวง ปู่บุญมาหลวงปู่มีอะไรอะไรต่างๆนะครับมีหลายครูบาอาจารย์นะครับที่คนเรานับถือนะครับ ก็ เอาตามนี้นะครับผม <laughs> วันนี้จะรีบไป26 นาทีละนะครับนี่ครับแม้แต่รูปหลวงพ่อนะครับผมเนาะก็ยังมีปู่เจ้าเห็นไหมปู่เจ้าอันนี้ เป็นองค์ท่านเลยนะครับอันนี้เป็นองค์นะครับคนละปางนะครับผมเนาะคนละปางนะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับสุดยอดนะครับผมเนาะก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทั้งมาองค์ผืนละ300 บาทนะครับก็ผืนละ300 บาทนะครับก็จะมีตะกรุดรู้สึกตะกรุดนี้อันนี้ผมได้ราคาจองมาเลยนะครับแต่ผมจะบวกค่าส่ง100 บาทนะครับตะกรุดอันนี้นะครับตะกรุดนอเสือนะครับ <laughs> ตะกรุดเสือนะครับตะกรุดเสือนะครับผมมีตามีอะไรนะครับเดี๋ยววันหลังผมมา เอามาให้ดูนะครับอันนี้ผมก็ได้ยอดไม่เยอะนะครับได้ยอดไม่เยอะนะครับกับเหรียญนะครับผมเนาะเดี๋ยว ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทั้งมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะก็เบอร์โทรอะไรต่างๆผมก็ให้ข้างต้นไว้แล้วนะครับเอา ไปวางไว้ไหนแล้ว <laughs> ไปวางไว้ไหนแล้วกล่องหากิน กล่องหากินโอ้นี่ครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับผมเนาะรายละเอียดตามนี้เลยนะครับก็กราบขอบคุณพี่ๆท่านนะครับผมเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณครับ